สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ห้องเรียนครูสุปราณียินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้สนุกหรรษามาตราตัวสะกด ซึ่งมาตราที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กกค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ มาตราแม่กกคือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด คำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด เราเรียกว่าตัวสะกดตรงมาตรา คำที่มีขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด เราเรียกว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรา นอกจากนี้ยังมีพยัญชนะสองตัวเรียงกันเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด ก็คือกอไก่รอเรือ คอควายรอเรือ เรามาเรียนรู้ตัวอย่างคำและฝึกสะกดคำในมาตราแม่กกกันนะคะ คำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า ผัก สะกดว่า ผออะกอ ผัก ลูกโลก สะกดว่า ลออูกอ ลูก ลอโอกอ โลก ลูกโลก คำที่มีขอไข่เป็นตัวสะกด เช่นคำว่า สุนัข สะกดว่า สออุสุ นออะขอ นัก สุนัข ตัวเลข สะกดว่า ตออัวตัว ลอเอขอเลข ตัวเลข คำที่มีคอควายเป็นตัวสะกด เชื้อโรค สะกดว่า ชอเอือเชื้อ ไม้โท เชื้อ รอโอคอ โรค เชื้อโรค ต่อไป วัคซีน สะกดว่า วออะคอ วัค ซออีนอ ซีน วัคซีน คำที่มีฆอระฆังเป็นตัวสะกด เช่นคำว่า เมฆ สะกดว่า มอเอคอ เมฆ ไปนะคะ คำที่มีกอไก่รอเรือเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำเช่นคำว่า จักร จักรเย็บผ้า คำที่มีคอควายรอเรือเป็นตัวสะกด ตัวอย่างคำเช่นคำว่า สมัคร อาสาสมัคร เรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่กกพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า รัก หมวก ปากกา หน้ากาก ประมุข คำนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ความสุข สามัคคี บริจาค ก้อนเมฆ ภาคใต้ จักร สมัคร เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย